สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาพูดกันเรื่องของการใส่เสียงใน After Effects นะคะ ก็โดยส่วนตัวแล้วอาจารย์ไม่ค่อยแนะนำนักในการใส่เสียงเข้าไปใน After Effects เพราะว่าตัวโปรแกรม After Effects เวลาที่ Export มาจะค่อนข้างมีไฟล์ใหญ่มากนะ พอสมควรต้องมีการ ถ้าเกิดว่าต้องเอาไปตัดต่ออะไรอีกเพิ่มเติมเนี่ย อย่างใส่เสียงโครมเข้าไปเลยบางทีไฟล์มันใหญ่เกิน แล้วบางทีการจัดการเสียงบางทีมีปัญหาอยู่เหมือนกัน ไฟล์บางไฟล์บางที Export มาเสียงหลุดเสียงอะไรก็มีบ้าง แต่ว่าถึงกระไรก็ตามออยากจะบอกว่า After Effects สามารถ mix เสียงลงไปได้ด้วยนะคะ มีฟังก์ชันที่อยู่ใช้ได้ปกติ Premiere ก็มีนะคะ คราวนี้ถ้าถามว่าโอเคแล้วใส่เสียงยังไง วิธีการก็ง่ายมากก็คือว่าสิ่งแรกคุณก็ import ใช่ไหม import ทุกอย่างลงมานะคะในตัวหน้าต่างนี้ใช่ไหมของโปรเจกต์ใช่ไหมคะ แล้วก็ลากตัวเสียงเข้ามา เสียงก็ใช้ได้หลายแบบ จะใช้เป็น เอ็ม พี สาม ก็ได้เป็น Wave เป็น เอ็ม พี โฟร์ ก็ได้นะคะ เอ็ม พี สาม ก็จะเล็กนิดนึง ก็ลากมามาอย่างนี้เลย ตรงๆเลยนะจ๊ะ คราวนี้ต่อไปเรื่องของการปรับระดับเสียงละ ถ้าเกิดว่าปกติก็จะมีลักษณะว่าพอเสียง อันนี้เดี๋ยวนะ อ่ะ เดี๋ยวจะถอดให้ฟังเสียงกันนิดนึง แต่ว่าถ้าบางทีเนี่ยการลักษณะการ preview ใช่ไหมคะ ในโปรแกรมเนี่ยบางทีจะช้าหรือ lag ไปบ้างก็จะทำให้เสียงมันอาจจะไม่ได้แบบแสดงผลเป๊ะแบบตอนที่ render ออกมา ก็คราวนี้วิธีการใส่เพิ่มความดังของเสียงทีละขั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยวิธีการง่ายมาก อันนี้การใส่เสียงง่ายๆ เห็นอย่างที่บอกไปลากมาลากจากตัวนี้ลงมาปั้งตรงนี้เสร็จละจบมีเสียงละใช่ไหมคะถ้าเกิด test ดูมีไหมอันนี้เป็นตอนอ่านี่เห็นไหมมาละก็ว่าไป คราวนี้บางทีต้องการปรับระดับเสียงใช่ไหมเช่นให้ค่อยๆเบาแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปก็สามารถทำได้สองอย่างนะคะ ก็คืออาจจะไปที่ Effect and Preset Audio มีการเล่นถอยหลังอะไรเงี้ย มีการ Reverse Stereo Mix สีเสียงเสริง การทำเสียง delay ก็มีนะ ลองเล่นดูพวกนี้ อันนี้ก็เหมือนที่เคยสอนใน Effect คือ Double Click แล้วก็ใส่ค่าเข้าไป แต่ว่าขอพูดเรื่องของการเเพิ่มระดับเสียงนิดนึง คราวนี้หน้าต่างของ Audio เนี่ย Windows และ Audio เปิดตรงนี้นะ Control สี่ ก็ได้นะคะ จะเป็นลักษณะของการปรับแต่งเสียง ตอนนี้ยังกดอะไรไม่ได้ เพราะเรายังไม่ได้สร้าง keyframe ของเสียงเข้าไปใช่ไหมแต่ขออธิบายก่อน คือตัวตรงกลางเนี้ยก็คือถ้าเกิดเราจะปรับเสียงลำโพงซ้ายขวาให้เท่ากันใช่ไหมก็ขึ้นลงเนี่ยก็ปรับคู่ด้านซ้ายขวาก็จะไปกับเรา แต่ถ้าเกิดเราต้องการให้ลำโพงด้านขวาหรือซ้ายดังมากหรือน้อยกว่าอีกด้านหนึ่งเราก็สามารถปรับแยกได้ว่าจะเอาด้านไหนอ่านะโอเค ต่อไป เอ่อ ถ้าเกิดใน sound ถ้าเกิดเราหักหัวลูกศรลงมาอย่างนี้ใช่ไหมเราเห็นว่ามีคำว่า audio พอหักมาทีเนี่ยจะมี audio level ตัวนี้ไงที่ไว้ปรับเสียงว่าจะเอากี่เดซิเบลใช่ไหม waveform อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของก็คือเป็นคลื่นเสียงให้เราดูว่าลักษณะเป็นยังไงใช่ไหมสังเกตตอนนี้ช่วงเป็นช่วงขาดอยู่ คือช่วงต้นยังไม่มีเพลงมีเพลงช่วงนี้ใช่ไหมสมมติตั้งแต่ตรงเนี้ยเราอยากให้เสียงค่อยๆค่อยๆดังคือเริ่มจากเบาก่อนอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ไปที่ audio กดนาฬิกาคือสร้าง keyframe ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราก็อาจจะให้ค่อยๆดังขึ้นก็ได้อะเห็นไหมสังเกตถ้าเกิดเราเลื่อนขึ้นสองข้างจะดังขึ้นเป็นจุดแต่ถ้าเกิดเราด้านใดด้านหนึ่งก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็แล้วแต่อันนี้ก็เพื่อความประสบการณ์ในการอะไรรับชมต่างๆก็ให้ไม่เท่ากันก็ได้ หรือจะเท่ากันก็ได้อะสมมุติตรงนี้เราอยากให้แบบดังสักสองอ่ะข้างหน้าเราอยากให้ดังขึ้นอีกเพิ่มเสียง อย่าลืมจำได้ไหมกด keyframe ข้างหน้ากดเข้าไปอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นค่อยเพิ่มขึ้นใช่ไหมตรงนี้ก็จะสูงขึ้น waveform จะค่อยสูงขึ้นนิดหน่อยอ่ะโอเค ตรงนี้อาจจะแบบอยากให้เบาลง สมมุติเบาลงอ่ะโอเค การแสดงผลอันนี้ขออนุญาตว่าไม่กด เออจะกดก็ได้นะ แต่ว่าเสียงอาจจะแตกนิดนึง เพราะว่าเราอาจจะช้านิดนึง เพราะว่าการประมวลผล บางทีอันนี้ไม่ใช่ real time นะ ไม่ใช่ real time ก็จะต่างนิดหน่อยอ่ะ ต้องฟังดูดี พอดีตั้งความเปลี่ยนแปลงเสียงไม่ค่อยสูงนัก ก็อาจจะไม่ได้ยินอย่างชัดเจนนะคะ แต่ก็สังเกตด้านข้างด้านขวามือที่ audio ใช่ไหมเห็นไหมมีความเปลี่ยนแปลงของ volume เสียง ก็ปรับง่ายๆอย่างนี้ ก็วิธีการใส่เสียงก็มีเท่านี้ตอน export ก็ export ออกมาจบแล้วนะจ๊ะ